สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ โอ้ยย่านพี่น้องลืมพี่น้องค่ะ ให้ไล่น้ำแน่เห็นแตะวาก็ได้ มาเด้อมาเด้อมาเบิ่งดอกไม้อหย่างนี้พี่น้อง โอ้ย เจ้าอย่าวนวายหลาย นายลงเลย คุณชายลงเลยนะคะ มาเบิ่งดอกไม้มาเบิ่งดอกไม้นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อไล่บ่เป็นเลิกบ่เป็นยามเด้อพี่น้องค่ะ อย่าว่ากัน ลงเลยนี่เว นั่งสิขึ้นแต่โต๊ะอาหาร ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจ น้องนมขอบคุณค่ะ ให้ไล่น้ำแน่น้องนม เนี่ยเห็นบ่ มีแต่การบ้านเต็มโต๊ะอยู่พี่น้องอย่าว่ากันเด้อ เมื่อยหกหกหกโต๊ะนั่น <laughs> ต้นดอกไม้ยังนี่ลงลง <laughs> หัวตะขึ้น <laughs> หัวตะขึ้นไล่ลงละติ <laughs> บ่ท่านได้กินข้าว พ่อสาธรขอบคุณนะคะ ใส่ประเจให้เพิ่นก่อนเด้อพี่น้อง ให้พ่อสาธรก่อนนะคะ เบิ่งดอกไม้อิหยังนี่ข้อยได้ของขวัญมานี่น้องนม ดอกไม้ พ่อสาธรก็ทักทายน้องหนุ่มเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ3 ล้าน love นะคะ3 ล้านดวงตาที่อยู่ด้วยเด้อขอบคุณหลายๆ มีธุระก็ไปเลยนะคะ จัดการเลยเด้อพี่น้องมากด love ให้นะคะบ่ได้ไล่เด้อพี่น้อง อย่าสะกิดหน่อยใจเด้อค่ะคันว่างก็จอดให้คันบ่ว่างก็บ่เป็นหยังค่ะ แล่นได้เลย Pad Thai บ่อันนั่นดอกค่ะ นี่เวลงเลย นั่งขึ้นแต่โต๊ะอาหาร <coughs> คนใจฟ้าผู้ใดน้อนี่เนาะเดี๋ยวก่อนเด้อ เบิ่งก่อนนะคะ ไปช่องเพิ่นก่อน โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็เฮ็ดคือกัน เพิ่นก็เฮ็ดบ้านคือกันเด้อพี่น้องเด้อ คนใจฟ้า Channel นะคะ <coughs> โอ้ย คุณอันนี้ตัวนี้ <laughs> ฮู้แล้ว อัน ชื่ออีหยังอ่ะ วาวานั่นแม่นบ่ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณนะคะ5 ล้าน love คุณพรไพศาลขอบคุณค่ะ ข่อยกำลังนั่งเบิ่งเจ้าอยู่42นาทียังบ่ทันได้แล้วเอาเอฟไปให้ยังบ่ทันได้ อันใส่คอมเมนต์นะคะเลี้ยงน้องโคให้เพิ่นนำแต่โคเจ้าบ่ค่อยหลายดอก42นาทีก็มีแต่ทั้งหน้ากับปิดท้ายตรงกลางบ่มี น้องโน้มจากคุณพรไพศาลนะคะ คุณวิทูลใช่ไหมพ่อสาธร Pad Thai จำไม่ได้ นั่นแหละเพิ่นเป็นบาบาใช่ไหมประมาณนั้น ที่เพิ่นไปให้อาหารน้องๆอะค่ะ Pad Thai จำได้อยู่ คิดว่านะคะเดี๋ยวใส่ปัจเจให้เพิ่นก่อนนะคะ สิเฮ็ดอีกติ ขยันสร้างแท้ แต่สองบ้านก็บ่มีเวลาขอบคุณหลายๆเด้อนี่ อันคุณพรไพศาลต้นอะไรนี่ ต้นไอ้งอนไก่ไหมนี่ บ้านเราดอกไม้น่ะ พี่พรไพศาลจากน้องหนุ่มนะคะ ทักทายกันเด้อพี่น้องเด้อคนใจฟ้าบ่นบ่ Channel บ่ต้องเลย เธอออกไปข้างนอกเลย Pad Thai อันการบ้านหลายหลายพี่น้อง คุณ Pad Thai ผมแอบดูคุณร้องเพลงอยู่ใช่ไหม <laughs> ไปแอบโลด Pad Thai ก็ร้องไปทั่วๆไปจังซั่นล่ะ ท่านดนตรีแน่ บ่ท่านแน่นะพี่น้องนะสายตาไม่ค่อยดี ช่องดันครับ เอาคือมีคลิปอยู่ช่องดัน เห็นอยู่นะวันหนึ่งหันมีคลิปสั้นนั่นลงคลิปสั้นได้หลายโลดค่ะบ่เป็นหยังเพราะว่าคุณหมอเพิ่นบอก Pad Thai อัน ใช่ครับน้อง Pad Thai ต้นงอนไก่โอ้ยเห็นบ่ Pad Thai ว่า Pad Thai บ่เห็นโดนแล้วพี่น้อง บ่เห็นตั้งโดนแล้วแล้วเพิ่น ญาติสามีเพิ่นมาอันกินข้าวนำค่ะเพิ่นก็เลยซื้ออันนี้มาเป็นอันของขวัญให้ Pad Thai อันอยู่นี่เพิ่นจะให้แต่จั่งซี้ล่ะพี่น้องบ่มีหยังดอก แต่งงานหลายเทื่อก็มีแต่ดอกอันนี้ เขาเอิ้นว่าหยังเนี่ย ดอกกล้วยไม้ <laughs> เขาบ่ได้มีเงินใส่ซองให้เฮาคือจั่งบ้านเฮาเด้ค่ะเฮาก็บ่ได้ว่าไปหวังอิหยังดอกค่ะ แต่ ก็เป็นธรรมเนียมของเขาเนาะเขาจะไม่มีซองนะคะให้เราเนาะนี่ก็ปวดหลังได้พี่น้องนะนี่ อันทายาปวดหลัง มันสิอยู่ใกล้ๆ Pad Thai นี่แหละ หยิบจับง่ายนี่แหละค่ะ ประมาณนั้นเนาะ หยิบง่ายๆจับง่ายๆมันสิวนอยู่แถวนี้แหละโต๊ะ คัน Pad Thai อยู่เทิงๆนะ กันได้อยู่เทิงๆก็สิประมาณนี้นะ จะแต่งงานเป็น10เทื่อนะคะ เจ้าก็สิได้ดอกกล้วยไม้นะคะ แต่ละสีบ่คือกัน <laughs> ดอกน้อยดอกใหญ่นะคะ มีหลายอัน มีหลายสีนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคันเป็นอันนั้นก็ ต้นไม้ค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะเดี๋ยวสิอันหันให้เบิ่งเนี่ยค่ะเนี่ย อันต้นไม้จังซี้ค่ะ สามี Pad Thai เพิ่นไปได้วันเกิดนะพี่น้อง <laughs> <laughs> สิประมาณนี้ล่ะเต็มบ้านอะยะ อยู่ซอกไหนมุมใดก็เต็มอะยะพี่น้อง จะได้แต่ดอกไม้จั่งซี้ล่ะต้นไม้ต้นอันสามีเพิ่นสิได้อัน ต้นไม้บ่มีดอกเด้อค่ะเด้อ Pad Thai นี่ก็จะเป็นวันเกิดแน่นะคะแล้วก็เขามาทานอาหารนำแน่จะเป็นดอกไม้พี่น้องค่ะ จะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยอยู่ต่างประเทศ บ่คือบ้านเฮาเด้เฮ็ดกับข้าวนะ10อย่างให้เพิ่นเพิ่นก็มีแต่ซ้ำนี้ล่ะค่ะ แล้วก็สิมีอันนั้นเด้อมีไวน์พวกหยังเสีย แต่ก็น้อยนะคะเพราะว่าเพิ่นรู้ว่า Pad Thai เป็นคนบ่ดื่มเนาะค่ะเนาะ <coughs> คุณพรไพศาลเสื้อเขียวมาอีกแล้วนะคะ ใส่กุญแจให้ก่อนขอบคุณนะคะพรไพศาลแฟมิลี่ ขอบคุณนะคะ9 ล้านดวงใจเนาะค่ะเนาะ การบ้านนี่มีแต่ของเขาล่ะพี่น้องคะ ด้อยๆแด่ๆโอ้ย Pad Thai ปวดสมอง เฮ้ยเฮ็ดจั่งใดสิได้จำคือจั่งแต่เก่านะคะจัก3อัน10ปีนี่โอ้ย Pad Thai คือจั่งสิ อันเรียนจนว่าคักเลยล่ะพี่น้อง มีคนส่งเรียนนะคะเนาะ ตั้งแต่สมัยแต่กี้เจ้าของเรียนก็ส่งเจ้าของเรียนเฮ็ดงานนำนะพี่น้องโอ้ยคันมีคนส่งเรียนเนาะมีคนมาส่งเรียนตอนเฒ่าบาดนี่จั่งใดสมองสิจำ Pad Thai สิเอาให้ได้กว่า เขาเลยแล้วพี่น้องกว่าเจ้าของภาษาได้แล้วส่ง Pad Thai เรียนตั้งแต่30ปีนะ30ปีสมองก็ยังเฮ็ดงานได้สบายอยู่พี่น้อง จน40นะ ก็บ่มีผู้ใดมาส่งเรียนมาส่งเรียนตอนเฒ่าเฮ็ดจั่งใดมันสิจำได้ จะเอาให้ได้กว่าภาษาตั้งแต่สมัยแต่กี้ อยากเว้านำฝรั่งรู้เรื่องก็ส่งเจ้าของเรียนนะพี่น้องจนจบ B2 นะภาษาอังกฤษสรุปแล้วก็ลืมคือเก่านะคะซุมื้อนี้โอ้ย แต่ ก็ฟังได้อยู่นะคะว่าเพิ่นเว้าหยังกันจั่งซี้ ลางเทื่อก็สายตามัวๆก็สะกดผิดสะกดถูกจักอันอักษรใดจักภาษาเยอรมันจักอังกฤษมันยำกันเด้พี่น้องประมาณนั้น ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่แวะเข้ามาให้กำลังแรงใจบ่เอาหลายดอก จัก15นาที มันบ่ค่อยมีคลิปเนาะค่ะเนาะมันมีคลิปอยู่พอดีอัน เมื่อวานก็เฮ็ดข้าวมันไก่พี่น้องแต่โทรศัพท์มันอัปเดตอยู่เพิ่นให้อัปเดต โดนแล้วค่ะเครื่องนี้บ่ได้มีเวลาอัปเดตบัดเวลาเราอัปเดตทุกอย่างจั่งซี้มันจะเฮ็ดหยังบ่ได้นะคะ อันเป็นคอมมันบ่ได้เป็นหยังนะคะแต่อันนี้ตินี่โทรศัพท์เนี่ยค่ะ เราจะต้องเอาไปเฮ็ดคลิปนำแหน่แล้วก็ เอาไปไลฟ์สดทางนอกนำแหน่พี่เล่ขอบคุณนะคะ Pad Thai สิเอาแค่15นาทีละค่ะขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามาให้ กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อบ่เอาหลายดอก เมื่อยเว้าพี่น้อง <coughs> ทั้งเจ็บคอนำพี่น้อง เจ็บคอ ดื่มน้ำอันชาหลาย อันกะจักบ่ฮู้อันจะว่าท้องอันดังคงแรงคงแรงพี่น้อง ดื่มชาอุ่นๆ หนูเห็นน้อง นี่ไงน้องอยู่นี่อยู่ในผ้าเนี่ย <laughs> โอ้ยรีบจำเสียงอ้ายได้นะคะเพิ่นมนผ้า <laughs> มุดผ้าอันคลุมโซฟาพี่น้อง อ้ายถามหาเพิ่นอันเพิ่นฟ้าวโผล่พลุพลุออกมาเลย อันเขาพานั่งอยู่เทิงโซฟานอนอันในพรมเพิ่นบ่นอนเด้พี่น้องนะเพิ่นสิมุดเข้าไปเพิ่นหาขวดอันโซฟาให้มันเป็นรูนะคะประมาณนั้น แล้วบอกโอ้คันนั่งอันนางใหญ่นางหยังนี่ก็ต้องได้รื้อหมดนะพี่น้องเด้อโซฟาก็ต้องได้ทิ้งเลยเพราะว่า อันเฮามีผ้าคลุมมันเสียนางจะมุดเข้าไปในรูนะ เข้าไปในอันผ้าคลุมโซฟาแล้วเพิ่นก็จะไปข่วนนะคะไปข่วนโซฟา เป็นรูหมดอะพี่น้อง แต่ก็แมวเพิ่นก็อายุบ่หลายดอกพี่น้อง10กว่าปีเนาะประมาณนั้นค่ะ แต่มันก็ยังดีอันดีกว่าเอาอัน หนูมาให้ลูกชายหล้าเลี้ยงพี่น้องคันเอาหนูมาให้นางเลี้ยงประมาณ อัน3 ปีเพิ่นก็ไปแล้ว คนเลี้ยงนะคะมันเศร้าโศกเนาะเนาะ ก็เลยอันเขาผูกพัน3 ปีแล้วบัดนี้เวลาเขาอัน เขาตายเขาหยังจั่งซี้คนเลี้ยงนะคะเพิ่นร้องไห้ เห็นเพิ่นก็สงสารเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็แฮ่งแต่บ่มีผู้ใดนำแหน่ก็เหลือแต่ชายหล้าผู้เดียวเนาะอยู่บ้านนะคะ คัน เสาร์อาทิตย์แหน่ก็สิมี ชายใหญ่ชายกลางมาแหน่ลางอาทิตย์เพิ่นก็บ่มาพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็มีห้องเพิ่นเนาะ พู้นน่ะทำความสะอาดเจ้าของติละบาดนี่ <coughs> อันนี้ก็ยังว่าไคแหน่ อันบ่แม่นว่าแต่อันลูกชายหล้าเด้พี่น้องเล่นนำนะคะ สามีเนี่ยก็ เลิกงานมานะคะ แล้วก็ไปเฮ็ดงานเนี่ยจะต้องเล่นนำเขานะพี่น้องนะ เล่นนำเพิ่น จิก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 เสียงน้อยเสียงใหญ่จั่งซั้นล่ะค่ะก็เหมือนกับว่ามีเพื่อนเนาะค่ะเนาะ บ่ได้มีหยังมากมายได้12 นาทีแล้วค่ะเหลืออีก3 นาทีนะคะ Pad Thai ก็สิขอตัวลาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ คุณวิทูลขอบคุณพ่อสาธรขอบคุณน้องหนุ่มนะคะ ขอบคุณ คุณพรไพศาลนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เอามาไหลบ้าน ขอบคุณพี่เล่ด้วยนะคะ Pad Thai ก็ไปเบิ่งพี่เล่อยู่มื้อนึงค่ะ ตื่นบ่ทันดอกพี่น้อง หยุดก็อยากนอนโดนๆแต่หันเมื่อวานเนี่ย Pad Thai ลุกเฮ็ดกับอันข้าวมันไก่แต่เช้านะคะพอดีมันอันนี้อยู่โทรศัพท์มันอัปเดตมันเฮ็ดคลิปบ่ได้ เราก็ไปส่งเขาแล้วยามแลงก็ไปรับกล้องมาพี่น้อง ตื่นตั้งแต่เช้าข้าวมันไก่บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ ไหนสิอันมาเฮ็ดอัน ข้าวนะคะแล้วก็จะมาเฮ็ดน้ำจิ้มแล้วก็จะมาต้มไก่แล้วก็เพราะว่าต้มไก่อัน Pad Thai บ่มีเวลา อัน แว่น ป้าออกแว่นลงถูกต้องค่ะสิลงแล้วอีก2 นาทีก็จะลงละ ไปแว่นได้เลยนะคะ คือมีเวลาแว่นน้องหนุ่มซุมื้อนี้เพิ่นลงคลิปหลายๆจ้ะซุมื้อเลยแน่น้องหนุ่มเพิ่นขยันตัวนี่หายไปพักหนึ่งนะคะ บ่เห็นหยังเงียบปิดลิดนะคะแต่เพิ่นก็ไปอยู่ก็มาหาอยู่นะคะเวลา Pad Thai ไลฟ์เนาะเก็บหลักกิโลบ้านหลังนี้ล่ะค่ะเพิ่นก็มาเรื่อยนะคะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณสุผู้สุคนนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะพี่น้องเด้อ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะคิดสิ่งไหนก็สมพรปรารถนาเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันนะคะ ไหลบ่เป็นเลิบเป็นยามเด้อพี่น้อง Pad Thai กับ ช่วงนี้ก็จะแปรปรวนหน่อยเด้อพี่น้องนะอากาศ เดี๋ยวก็หนาวนะคะอันยามเช้านี่ก็หนาวว่อยๆค่ะ อันยามแลงนี่ก็เฝ้าหันลงเลยแต่ส่วนใหญ่เลยนะคะฝนจะตกนะคะตกทั้งวันทั้งคืนนะคะเพิ่นจิ จากอุณหภูมิ20กว่านะพี่น้องเพิ่นก็ต้องหันนะคะหันอากาศให้เย็นลงเนาะเพิ่นก็สิเป็นประมาณนี้นะพี่น้อง แล้วบัดนี้มันก็มีลมค่ะ มีลมบ่อยๆอันเดี๋ยวก็ร้อนนะพี่น้องใส่เสื้อกันหนาว เดี๋ยวก็ร้อนเฮาถอดออกนี่หนาวเด้พี่น้อง เพราะว่ามันอุณหภูมิมัน จั่งใดล่ะ มันลดเร็วนะคะลดลงเร็วนะคะพี่น้อง ลางเทื่อก็มีลมบ่อยๆจั่งซี้เฮาเบิ่งเนี่ยโอ้อันตอนนี้อันมันเป็นชั่วโมงเด้อพี่น้องอากาศอยู่นี่1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงมีแดดนะคะต่อไปก็จะเป็น ลมอีหยังจั่งซี้ค่ะเอ้า ขอบคุณหลายๆค่ะเอาส่ำนี้ล่ะค่ะพอได้หายคิดถึงกันเนาะค่ะเนาะ จะคิดถึงจะบ่คิดถึงดอก อันเว้าไปซื่อๆเขาเตะเขาโกเจ้าของนะคะบ๊ายบายสุผู้สุคนนะคะขอบคุณหลายๆเด้อที่แวะเข้ามาให้กำลังแรงใจ Pad Thai สตอรี่บ้านหลังน้อยๆเนี่ยค่ะบ๊ายบายได้เลยนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อมีคนมาแอบพัดอันฟัง Pad Thai ร้องเพลงก็ไปซอยอันนั้นค่ะ พี่เล่ว่างก็มาจอดให้นางหน่อยนะปุกกี้ปุกกี้แต่แจ๋วนะคะ เพราะว่าเพิ่นเหลืออยู่ประมาณ300กว่าพี่น้องก็จีได้ส่งงานแล้ว นั่งส่งไปแล้วค่ะบ่ผ่านบ๊ายบายสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้ออ่ะสิเว้าหลายก็สิยาวไปอีกนะคะ เพื่ออีหยังเด้พี่น้องลางเทื่อเพิ่นก็อันเฮาบ่ไล่ดุเพิ่นจะดันเฮาอันนาทีลงนะคะ เพิ่นบ่เพิ่มให้นะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย